อัปเดตข่าวสาร 1 ตุลาคม 2566 นี้มีเงินเข้า 1 ตุลาคม บัตรคนจนได้เฮ ใครลงทะเบียนผ่านอุทธรณ์ได้รับเงินพรุ่งนี้ ผู้สูงอายุรอบ 2 เก็บตก 600 บาท ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ บัตรคนจนในเดือนตุลานี้นะคะ ได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง และที่สำคัญเงินพิเศษยังคงได้รับเหมือนเดิมสำหรับพ่อแม่พี่น้องในกลุ่มผู้สูงอายุท่านไหนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน และยังไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน มีการจ่ายเงินในเดือนตุลาคมนี้ด้วยเช่นกัน บัตรคนจนได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง รับอย่างไร รับแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินบัตรคนจนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เรามาดูกันว่าพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนจะได้รับเงินอะไรบ้าง ในส่วนของการจ่ายเงินเดือนตุลานี้ 1 ตุลาคมยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงิน ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเหมือนเดิมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว ก็มีการยืนยันตัวตนเข้ามาสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้มายืนยันตัวตนล่าช้า หรือย้อนหลังก็ยังคงได้รับสิทธิ์ 300 บาทเหมือนเดิมตามปกติวันที่ 1 ตุลาคมนี้รับเงินเหมือนเดิม และในส่วนของค่าก๊าซหุงต้มและค่ารถโดยสารนะคะ ข่าวดีคือค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาทสำหรับรถโดยสารขนส่งสาธารณะที่ลงทะเบียนไว้กับโครงการขนส่ง ก็จะใช้สิทธิ์และเปิดสิทธิ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในส่วนของคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ใช้จ่ายผ่านรถโดยสารประจำทางได้แล้ว เริ่มในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนการจ่ายเงินอีกหนึ่งกลุ่มกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ผ่านสิทธิ์ในรอบอุทธรณ์ อุทธรณ์เพิ่มเติมเข้ามาล่าสุด เฉพาะ 3 กลุ่มนี้เท่านั้น ใครที่ผ่านอุทธรณ์ที่ดิน ใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มตกหล่น และใครที่อยู่ในส่วนของการอุทธรณ์เพิ่มเติม หรือว่าในส่วนของการอุทธรณ์ที่ดินเพิ่มเติม ผ่านสิทธิ์และก็มีการยืนยันตัวตน ภายในวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ท่านจะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 ตุลาคมทุกคน จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินสมทบสิทธิ์ย้อนหลังให้ สูงสุดอยู่ที่ 1,800 บาท เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น ทำไมถึงจ่ายให้แค่เฉพาะกลุ่มนี้ เพราะว่ากลุ่มนี้เพิ่งประกาศผลอุทธรณ์ออกมาและมีการยืนยันตัวตนล่าช้ากว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นทางการคลังโดยกรมบัญชีกลางจึงเปิดสิทธิ์ให้ยืนยันตัวตน และก็ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลังเข้ามานั่นเองค่ะ กลุ่มนี้ก็จะได้เงินย้อนหลังอยู่ที่ 6 เดือน รับอยู่ที่ 1,800 บาท หากรวมรอบวันที่ 1 ตุลาคมนี้ก็จะได้รับอยู่ที่ 2,100 บาท เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวไม่ได้รับทุกคน และสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วก็ได้รับแค่ 300 บาท ในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ต้องบอกว่าบัตรคนจนในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ และในส่วนของการจ่ายเงินที่ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสะสมไม่ได้ ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้น ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุ การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการเลี้ยงชีพ ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน 600 บาท ฟังด่วนเลยค่ะ ผู้สูงอายุท่านไหนที่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 16 กันยายน และก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็จะได้รับเงินในวันที่ 6 ตุลาคม เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้น ก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน มีบัตรประจำตัวผู้พิการ ก็จะได้รับสิทธิ์วงเงิน 200 บาทผ่านบัตรคนจน โอนตรงเข้าบัญชีและก็พร้อมเพย์ในวันที่ 20 ตุลาคม และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ